กลับมาอีกครั้งกับเครื่องครัวอลูมิเนียมจระเข้ลดกระหน่ำสูงสุดถึง 50%
มีทั้ง
กระทะปิ้งย่างเกาหลีหม้อข้าวทุกไซส์ซึ้งหม้อนึ่งต่างๆ และเครื่องครัวอื่นๆอีกมากมายจัดอยู่ที่สันติพรโฮลเซลนะคะ
งาน
จะอยู่ถนนรอบเมืองเยื้องวิทยาลัยพละตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนถึง 8 ธันวาคมนี้ เข้ามาในสันติพรมองซ้ายมือก็จะเจองานเลยค่ะเด่นของเครื่องครัวจระเข้ก็คือเขาจะแข็งแรงทนทานไม่ลอกไม่ดำนะคะ
จุดค่ะ
เป็นอลูมิเนียมหนาคุณภาพดีดูกันเลยค่ะ
ไป
มีอะไรเอามาเซลบ้าง กาน้ำก็มีหลายรุ่นหลายขนาด หรือใครที่เปิดร้านอาหารที่นี่เขาก็มีลดราคาหม้อไฟและกระทะปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ลด 50%เลยหม้อข้าวอลูมิเนียมขนมาเซลทุกไซส์เล็กใหญ่มีหมดลดถึง
หม้อ
30%
สิน
ค้าขายดีหม้อทรงหนาตาจระเข้ก็ลด 30% หม้อนึ่งลาวที่ต้องมีกันทุกบ้านก็ลด
เหมือนกัน
50%ค่ะ ส่วนเซ็ตหม้อนึ่งไทยเขาก็มีทั้งแบบหยักแบบโดมนะคะ
ซึ่ง
ซึ่งก้นสแตนเลสก็มา
พิเศษ
สุดๆ มีแก้วทรงไทยแบบสีที่เป็น food grade มาเซลด้วยจากแก้วปิ่นโตเขาก็
นอก
colorful มีให้เลือกกันถึง 8 สี มีลายธงชาติไทยลายกระหนกด้วยมีขันกะละมังและถาดที่ขนมาเซลเยอะสุดๆหม้อดำก็มีให้เลือกหลายไซส์เขายังมีหม้อข้าวเป็นเซตด้วยนะคะยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายต้องมาดูเองในงาน
ยัง หม้อ และ
ใครที่เปิดร้านอาหารหรือเป็นสายเข้าครัวแนะนำให้มาช็อปที่งานนี้เลย